ดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมากิน ยำเลรวมค่ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ดู จัดจ้าน เผ็ดมากๆ <laughs> มากินปูก่อนเลย อันดับแรก อืม ปูคือสด อืม อร่อย ปู ปูคือสดมาก ทุกคนดู ร้านยำตีนแตก อืม เนื้อปูหวาน
มันเผ็ดจริง
เผ็ดจริง เผ็ดจริง อร่อยจริง แซ่บจริง
ทีหลังแม่ฟังให้เขาแบบเป็นเบบีเด้
อืม อร่อยมากๆ เผ็ดจี๊ดสะใจ อืม ก้างปู ก้างปู อืม ปูแบบสดๆ เผ็ดมาก กินกุ้งก่อนค่ะ น้ำยำคืออร่อย พักยกไปหลายรอบแล้ว อร่อยจริงไม่จกตา ร้านยำตีนแตก ของแม่โยโกะศรีสะเกษ อร่อย ใครที่ชื่นชอบเมนูยำเมนูเมนูยำเมนูตำหลากหลาย มีหลายหลายหลายอย่าง มี ปลาเผา มีอู้ หลากหลายมาก เข้าไปดูในคลิปหนูแหม่มนะคะหนูแหม่มลงคลิปไว้อยู่ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณก็มีนะคะ หน้าโรงเรียนบ้านผือค่ะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ที่ศรีสะเกษก็มีนะคะทุกคน อันนี้คือสาขาที่ เขา มาขยายสาขาอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วก็อยู่ที่ตำบลผือใหญ่ อยู่หน้าโรงเรียนบ้านผือค่ะ ใครชื่นชอบ ยำตีนแตกของ คุณแม่โยโกะศรีสะเกษ สามารถมาลองมาชิมได้นะคะทุกคน คือแบบดังมาก อร่อยมาก แซ่บมาก ได้ลองแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ สุดๆ แซ่บจี๊ดจ๊าดเผ็ดสู้ซ่าแบบ ถึง พริกถึงขิงทะลุสุซวงไปเลยค่ะทุกคนเผ็ด ความเผ็ดคือแบบบอกได้ แต่ อันนี้ แซ่บ มากๆ เผ็ดมากๆ แค่พริกติดโคกกับเผ็ดละ ใครชอบแบบแซ่บๆอ่ะ ร้านนี้ไม่ผิดหวังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ